ครับอยากให้เล่าให้ฟังว่ามาเจอไม้ตะเคียนที่บ่อนี้ได้อย่างไรครับ
คือ ลูกน้องผมขุดรถไปครับขุดไปแล้วทีนี้ รถมันมาติด10 ล้อมันมาติดตรงนี้ ติดทีนี้เขาก็ขุดแล้วดันเอารถออกเอารถขึ้น พอรถขึ้นเสร็จปุ๊บ เอาบุกี่ล้วงลงไปมันเจอเหมือนมีอะไรข้างล่างครับมัน ขุดไม่ลง พอขุดไม่ลงลูกน้องผมก็เลาะขุดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย พอขุดไปปุ๊บมันเป็นรูปต้นไม้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าตอนขุดมันจะงัดขึ้นง่ายครับต้นนี้ไม่ขึ้น แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับความเชื่อหรือเปล่าครับเพราะว่าลูกน้องบอกว่าให้เอาออกวันนี้เพราะมันหนักบ่ามัน ผมก็เลยเอาปู่มาจุดธูปเทียน ขอเข้ามาครับแล้วก็ให้บอกเล่าให้เอาขึ้น แล้วพอสักพักหนึ่งก็ ขึ้น งัดขึ้นมาแต่ยังไม่ได้รู้จะไปไว้ไหน เจอหลายต้นนะครับแต่ต้นนี้น่าจะยาวกว่าเขาที่เท่าที่เจอมาครับมีใหญ่กว่านี้ก็มี ไปกองผมก็เก็บกองไว้ไม่รู้จะไปไว้ไหน
ต้นอื่นๆนี่มีปาฏิหาริย์อะไรหรือว่ามี
ก็ที่ขึ้นมาครับที่ผมเอาไว้แต่ผมก็ไม่เคยนะชาวบ้านเขาก็มาขอหวยเขาถูกหวยซื้อชุดทงชุดไทยมาให้กัน ผมก็ <laughs> ไม่ นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อย ถือว่าไม่ได้ลบหลู่ครับแต่ก็ไม่เคยไม่เชื่อเต็มร้อยอะไรเงี้ยครับ ครับ
แล้วคิดว่าต้นนี้จะเอาไปไว้ไหนนะ
ก็ ต้นนี้ยาวกว่าเขามันจะไม่พอกับที่เก็บผมอะอาจจะเคลื่อนย้ายอาจจะไปวัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับเอาไปไว้วัด ชุดนี้เดิมเลยครับเจอประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอาจจะกว่าผมก็จำไม่แม่นทีนี้ที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้เดิมอยู่แถบนู้นครับ เดิมแล้วทีนี้ นาแปลงนี้เขาเผาตอซัง แล้วมันลุกลามมากับใบยูคาลิปนะครับมันไหม้เป็นขี้เถ้าหมดเลยเหลือแค่นี้ครับเหลือเป็น เท่าที่เห็นนะครับ
ก็มีต้นใหญ่หลายต้นใช่ไหมครับ
ต้นใหญ่หลายต้นครับต้นใหญ่ประมาณขนาดนี้ก็มีหลายต้นครับแต่ทีเนี้ยอันนี้ต้นนี้เพิ่งขึ้นมาปีนี้ครับ
ตั้งแต่ ได้ไม้ตะเคียนมานี่ธุรกิจของเราเป็นไงบ้างหรือกิจการของเราเป็นไงบ้าง
ก็ จะว่าอุทานว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
ดีขึ้นแต่ มันก็เป็นความเชื่อเองครับเพราะว่าคนที่เขาถูกหวยเนี่ย เป็นคนไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรคือเขาเป็นแม่ค้าทั่วไปเนี่ยเขาถูกเรื่อยแล้วทีนี้เขาซื้อชุดไทยมาให้มาถวาย แล้วมันมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เขายังไม่ได้ขึ้นแต่เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้เขาก็เข้าฝันคนนั้นมาให้มาบอกแล้วทีนี้แมคโครผมมาขุดดินตรงนั้นพอดีก็เจอพอดีเหมือนกัน
อืม